ครับผม
สวัสดีครับไอ้พอดีผมฮอด ยโสได้เด้ผมอยู่หน้าเทศบาลมันมาที่เขียนว่าสวัสดีปีใหม่เนี่ย
ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ
อยู่ข้างหน้าเทศบาลอะไรบ่ครับ
แม่นไอ้ที่อยู่ไอ้ตรงสะพานนี่ไหมตรงขามครับ พญาคันคากนี่ไหมฮะ
โอ้ ไปยังให้เจครับ
แม่ อ่าแม่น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 ตรงนี้ว่าเทศบาลที่อยู่ ที่เขียนคำว่าสวัสดีปีใหม่นี่ไหมครับ
แม่นะครับผม
อ๋อผมกำลังเข้าไปนะครับเด้อ
ขอขอพี่เดินเด้อผมกำลังไปหาพี่
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
มาลุ้นกันครับเพื่อนๆครับว่านี่ครับเหรียญที่นะครับคุณพี่ นะฮะผู้โชคดีของเรานะครับ Fc ของเรานะฮะที่จังหวัดยโสธรนะครับจะเป็นเหรียญที่ Siam Channel ต้องการหรือเปล่านะครับถ้าใช่วันนี้ Siam Channel ซื้อครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้เราจะมารับเหรียญกับ Fc ของเรานะครับที่เทศบาล เมืองยโสธรนะครับมาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่มานะครับขออนุญาตดูเหรียญที่ที่ว่ามีราคานะครับ
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยฮะใครใครที่มีเหรียญนะฮะเหรียญ นะครับเหรียญสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทุกท่านครับ นะใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับปีอะไรฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ อาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณพี่ก็ได้นะฮะที่จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็มารับเหรียญนี้เลยนะครับกับ Fc ของเราเนื่องจากว่า Fc ของเราก็บอกว่าอยากจะให้ Siam Channel นี้เดินทางมายโสธรวันนี้มาแล้วครับมาแล้วแล้วก็มาซื้อด้วยนะครับใครมีเหรียญแบบนี้ก็นะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดสำคัญว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่นะฮะ ทำไมถึงมีราคานะครับเดี๋ยวผมชี้จุดให้นะครับก่อนอื่นก็นะครับขออนุญาตสอบถามพี่นิดนึงครับพี่ครับพี่ทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ
เทศบาลเมืองยโสธรครับผม
เทศบาลเมืองยโสธรคุณพี่อะไรนะครับ
คนพี่จอดครับ
คุณพี่จอนะพี่จอในเทศบาลเมืองยโสธรนะครับสามารถสอบถามได้ดู Siam Channel มานานนี่ยังครับ
โอ้ติดตามมาหลายปีแล้วครับผม
ติดตามมาหลายปีแล้วเป็นไงฮะฟังแล้วดูแล้วมีความรู้ไหมครับหรือยังไงฮะ
มีความรู้เพิ่มเติมครับ
ครับผมแล้วดูคลิปจบไหมครับ
จบครับผม
ถึงได้รู้ว่าเหรียญนี้มีราคาใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ฮะเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆครับถึงรู้ว่ามีราคานะ
มันจะเป็นแปลกๆเราเรารู้เราดูคลิปแล้วเราจะรู้ได้ได้สัมผัสแล้วเราจะรู้ว่าเหรียญมันแปลกยังไงนี่แหละครับเราจะรู้จักเลย
อ๋อ นะฮะโอ้ขอบคุณพี่จอร์ดมากครับขอบคุณมากครับ
ฮะ ฮะ
พี่จอร์ดดูคลิปจบแล้วรู้ว่ามันแปลกยังไงแปลกแบบไหนมีราคาหรือเป็นเหรียญชำรุดนะฮะเหรียญแปลกกับเหรียญชำรุดเนี่ยท่านต้องแยกให้ออกนะครับว่าถ้าเหรียญเหรียญที่เป็นเหรียญแปลกจริงๆเนี่ยจะมีราคาแต่ถ้าเป็นเหรียญชำรุดนี่นะครับเพื่อนๆก็จะไม่มีราคา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ต้องไปแลกที่กองกษาปณ์นะฮะหรือกรมธนารักษ์นะครับมาดูในส่วนของเหรียญของพี่จอร์ดกันดีกว่า นะครับวันนี้นะครับจ่ายตังค์เรียบร้อยนะฮะดูแล้วนะครับว่าเป็นของแท้นะครับทุกท่านครับเหรียญสิบบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ มีขบวนการผลิตจำนวนมากนะครับผมต้องบอกไว้เลยหลายท่านนะครับยังไม่เคยสังเกตเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ว่าแบบไหนมีราคาหลายคนก็ยังเกิดความสับสนครับมีหลายคอมเมนต์บอกว่าอยู่กับมือ Siam Channel อย่างเดียวหรือเปล่าผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกเหรียญที่อยู่ในมือ Siam Channel นะครับที่ปล่อยคลิปออกไปคือผมซื้อมาจาก Fc ครับวันนี้ก็อีกหนึ่งท่านนะฮะพี่จอร์ดนะฮะทำงานที่เทศบาลเมืองยโสธรเป็นผู้โชคดีในจังหวัดยโสธรนะครับขายเหรียญนี้ได้นะฮะสิบบาทแลกได้หลักร้อยนะครับมาดูกันในส่วนของนะฮะเหรียญที่ผมพูดถึงเป็นแบบไหนเพื่อนๆสังเกตดูตามผมนะครับ สังเกตดูนะครับด้านหน้าของเหรียญเนี่ยปกติจะเป็นกลมๆนะฮะนะครับแต่พี่จอร์ดเนี่ยของพี่จอร์ดนี่จะเป็นแบบ นะฮะมีระยะห่างตรงนี้นิดนึงนะฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ อยู่บริเวณนี้ฮะจะมีรอยแตกเห็นไหมครับเป็นรอยแตกไม่ใช่รอยชำรุดนะฮะแต่ว่าเป็นรอยเคลื่อนของบล็อก เห็นไหมครับด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ดูคลิปอยู่นะครับสังเกตดูด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรอยแตกนะฮะผมชี้จุดเนี่ยหรือยืม ยืมอ่ากุญแจรถพี่จอด <laughs> เนี่ยฮะตรงนี้นะฮะเพื่อนๆครับสังเกตดูนะฮะเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเหรียญท่านมีนะครับเนี่ยฮะ จะมีรอยแตกเห็นไหมครับจะเป็นแตกมากกว่าผิดปกตินะครับนี่คือด้านหน้าของของอ่า ของเหรียญของพี่จอร์ดนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับจะเป็นรอยแตกขนาดใหญ่คือจะมีเนื้อทองเหลืองนี่วิ่งเข้ามานะครับบริเวณของเนื้อนิกเกิลนะฮะสีขาวนี่นะฮะด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยจะดูได้ง่ายมากและมีความพิเศษที่แตกต่างครับนี่ครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับคือนะครับจะมีเนื้อนิกเกิลเนี่ยเข้ามาในเนื้อทองเหลืองอีกทีหนึ่ง พี่จอร์ดคงไปดูคลิปผมใช่ไหมฮะปีสี่แปด
ครับ
เลยรู้ว่าเหรียญนี้มีราคานะพี่จอร์ดนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยฮะวิ่งเข้ามาในขอบเหรียญนี่ฮะเห็นไหมฮะทุกท่านครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่องอ่าเรื่องเรื่องให้ดูให้ดูท้ายคลิปนะครับเหรียญจริงนะฮะนี่ฮะนี่คือนี่คือจุดที่ทำให้มีราคาก็คือเนื้อของนิกเกิลเนี่ยวิ่งเข้ามาในวงขอบเหรียญนะฮะซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหรือจะเป็นเนื้อทองเหลืองวิ่งเข้ามาในนิกเกิลแบบนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเราก็ประเมินราคาได้แต่ถ้ามีเยอะๆแบบไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้ฮะนะฮะหรือว่าเกือบเต็มเหรียญเนี่ยฮะราคาหลักพันครับ Siam Channel ยินดีรับซื้อนะครับนี่เหรียญของพี่จอร์จพี่จอร์จก็โชคดีนะครับแล้วก็ได้แบงค์อย่างนี้นะพี่จอร์จก็ขายให้นะครับเป็นแบงค์บาทนะฮะแบบนี้นะครับถ้ามีหนึ่งใบก็อ่าอย่าอย่าเพิ่งส่งมาก็ได้นอกเหนือว่าจะเป็นเลขตองหมดก็คือตองเจ็ดตองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีราคาค่อนข้างที่แพงหลักพันนะครับถ้าตองทั้งหมดแต่ถ้าเป็นเลขธรรมดาแบบนี้แบงค์หนึ่งบาทขอจำนวนมากนะครับถ้ามีจำนวนมากนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะแบบนี้นะครับในส่วนของเหรียญที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้จะมีราคาเพียงแค่สิบบาทหน้าเหรียญเท่านั้นแต่ถ้าท่านเอามาขายให้ Siam Channel ก็จะมีราคาหลายร้อยนะครับเหมือนกับพี่จอร์ดนะฮะที่มาขายให้วันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณพี่จอร์ดด้วยนะครับที่นะครับให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับเกิดว่าเพื่อนๆนะครับพบเจอนะครับ อ่าเหรียญที่เราพูดคุยสักครู่นี้หรือสิ่งของมีราคาขออนุญาตนะครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี ครับไลน์แรกนั้นคือสยาม Fc นั้นนะฮะเราตอบสดสำหรับ Fc ที่กดติดตามช่องแล้วก็แชร์คลิปให้เรานะครับแล้วก็ ไลน์ แอดด้านล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะฮะเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นั่นเองครับถ้าเกิดว่าของท่านมีราคาหรือตรงสเปคที่เราต้องการเราจะรีบตอบกลับทันทีแต่ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆนั้นไม่มีราคานะครับใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับก่อนจากลาในคลิปนี้ขอความยืนยันกับพี่จอร์ดอีกนิดหนึ่งครับพี่จอร์ดครับเหรียญนี้ขายให้กับ Siam Channel ได้ตังค์จริงไหมครับ
ได้จริงครับผม
อ่าพี่จอร์ดนะครับอ่าขอสถานที่อยู่ก็คือทำงานที่
เทศบาลครับเมืองยโสธร
เทศบาลเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอกราบขอบพระคุณพี่จอร์ดมากๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับเดี๋ยวคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า Siam Channel จะไปที่จังหวัดไหนอีกนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่จอร์ดครับขอขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพื่อนๆครับเรามาดูนะครับเหรียญของพี่จอร์ดทำไมมีราคานะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแบบนี้ครับนี่ฮะของพี่จอร์ดมีราคาเพราะว่าอ่าด้านหน้านี่นะฮะสังเกตดูนะครับจะเป็นรอยแตกแบบนี้นะฮะ เหมือนที่เราเคยประกาศรับซื้อเลยนะครับพี่จอร์ดนี่ดูคลิปจบตลอดนะครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับเป็นแบบนี้นะครับของพี่จอร์ดนะฮะนี่ครับที่จังหวัดยโสธรที่เรามารับนะฮะจะมีเนื้อเงินนี่นะฮะเนื้อนิกเกิลนี่นะฮะสีเงินเนี่ยวิ่งเข้ามาในวงขอบเหรียญของอ่าสีทองเหลืองแบบนี้นะครับถึงมีราคานะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอก็ส่งมาประเมินราคาได้แบบนี้นะครับถึงประเมินราคาให้กับเพื่อนๆได้นะครับส่วนเหรียญแบบนี้ยังไม่รับนะฮะที่เป็นเนื้อติดแบบนี้นะฮะเล็กๆแบบนี้แค่นี้นะครับที่เป็นรอยแตกๆแบบนี้นะครับเรายังไม่รับนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนของพี่จอร์ดแบบนี้รับนะครับเพื่อนๆใครพบเจอก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับกับ Siam Channel นะครับยินดีรับซื้อครับ